ฉี่พุ่งใช่ไหม
เมื่อวันเมื่อวันนึงฉี่สิบยี่สิบหนนะ
อืม
ฉี่นิดนึงหยุดละ
อืม ยี่สิบหนโอ้โห
อืม
กว่ากว่ายี่สิบกลางคืนด้วยกลางคืนเป็นสิบ
น่ากลัว อ่า โอ้โหก็ไม่ต้องนอนกันเลยเป็นสิบเนี่ย
ชั่วโมงก็ตื่นมาชั่วโมงก็ตื่นมาไงถึงได้เหี่ยวโทรมไง
อืม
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 เพราะชั่วโมงก็ตื่น
ร่างกายมันไม่ได้นั่นไม่ได้พักผ่อนดี
ไม่ได้พักผ่อนด้วย
ต้องเอาคอมฟอร์ตร้อยไว้ข้างเตียงเลยสองขวด
อืม
อืมอืมขนาดนั้นเลยเหรอ
สอง สองอัน ชั่วโมงชั่วโมงละชั่วโมงชั่วโมงละครั้งอ่ะ
อืมก็ตื่นแล้วจะหลับแล้วก็ตื่นหลับก็ตื่น
แล้วเมื่อกี้อาอาจารย์แม่นวดนี่เจ็บใช่ไหม
เจ็บ
เจ็บมากเนาะ
ไม่มาก แต่ว่า
แล้วไปฉี่แล้ว
ฉี่แล้ว
พุ่งเลย
พุ่งเลย
อืม
นั่งฉี่แล้วพุ่งเลย ไม่ต้องเบ่งเมื่อก่อนมันต้องเบ่งใช่ไหม
อืม
มันต้องเบ่งช่วยมัน
ใช้เวลา อืม
หมอเขาว่าไม่ดีไงฉี่
อืม
แล้วก็แล้วเดินทั้งคือคือขับรถไปเนี่ยจะต้องเข้าแวะแทบทุกปั๊มเลย
อื
อืม
ม
เนี่ยผมมามาจากศรีราชาชลบุรีอะแวะทุกปั๊มอะประมาณสามสี่ปั๊มอะ
อืม
อืมแต่แต่ละครั้งนี่ฉี่ไม่เยอะ
ก็ที่ที่ร่างกายดูแก่นะก็เพราะว่ามันนอนไม่พอ
ฉี่ไม่เยอะ
นอนไม่พอ
ร่างกายมันไม่มีความสุข
ตื่นประจำเลยสิบยี่สิบครั้งนี่ถือว่าโอ้โหมาหนัก
อืม แทบจะไม่ได้หลับเลยนะ
กลางคืน กลางคืนประมาณเจ็ดครั้งสิบครั้งอะ
อืม
อือหือ
นอนไม่ประติดประต่อ
แล้วนอนกลางคืน
ก็นี่แหละมารักษาเลย เอาให้มันหายดีขึ้น
คือกว่าจะหลับก็เที่ยงคืนเพราะว่ามันจะต้องฉี่ประมาณหกเจ็ดตั้งแต่เย็นมาประมาณเจ็ดครั้งถึงถึงเที่ยงคืน
โอ้โห
แล้วก็พอหลับไปมันก็จะฉี่อีกตอนตีสาม
อืม
ตีสามตีสามครึ่งตีสี่เลย
แล้วกินน้ำเยอะไหม
ก็ก็กินกินเยอะเหมือนกันนะ
พอฉี่ปุ๊บก็กินน้ำปั๊บฉี่ปุ๊บก็กินน้ำปั๊บ
คอมันแห้งเลย
กินน้ำก็ฉี่ กินน้ำก็ฉี่ว่านะ
อ่าคอมันแห้งอ่ะ
อืม ก็มันเสียน้ำ
เพราะว่ากินยาไง
อืม
อืมยามันขับด้วย
ยาขับด้วย
คอมันแห้ง
ยามันขับ
ยาขับด้วย
ถึงได้โทรมโทรมมากเลย
อืม แล้วก็
แล้วแล้วเราขับรถไม่ได้เพิ่งจะขับได้เนี่ยปกติขับรถจะมากกว่าสองกิโลก็ให้หลานไง
อืม
อืม
อ๋อ
แต่วันนี้กัดฟันสู้มาไหวใจ
สองกิโลนิดเดียวเอง
อืม
วันนี้ดีขึ้นฮะ
ตอนนี้ดีดีเลยแหละ
อืม
ตอนนี้ดี
นี่ขับมาเองเหรอคะ
ขับขับเอง
ตอนนี้เบื้องต้นคือต่อมลูกหมากอะดี
ต้องต้องให้แม่.